สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน นิยายคลายเหงาบาย Kawisara กลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน วันนี้จะนำเรื่องราวความรัก ความเสน่หา มาให้รับฟังกันในเรื่อง แรงรัก ปรารถนา ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ความปรารถนาจะเป็นแรงผลักดันให้ฉันได้ในสิ่งที่ต้องการ วิมลเลขา เธอจงตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล เธอจงทำในสิ่งที่ฉันปรารถนาเดี๋ยวนี้ วิมลเลขาได้ยินเสียงที่ก้องดังอยู่ในหัวสมอง เธอรีบลุกขึ้นมาด้วยความตกใจ ท่ามกลางเหงื่อที่ท่วมตัว แต่เสียงนั้นยังคงดังก้องไม่หาย แม้สองตาสวยนั้นจะลืมตาขึ้น และเบิกโพลงโตกว่าเดิม เธอสะบัดสลัดออกจากหัว เพื่อให้เสียงนั้นมันหลุดออก และแล้วความพยายามนั้นก็สำเร็จ เธอหายใจเร็วและหอบเหนื่อย ทำไมความฝันมันช่างน่ากลัวขนาดนี้ ใครกันที่ส่งสัญญาณอันน่าหวาดผวาเข้ามาในความฝัน แต่ที่น่าแปลกใจคือ ทำไมความฝันนั้นมันยังคงติดค้างอยู่ ราวกับว่าผู้พูด ยังคงพูดอยู่ข้างๆตัว วิมลเลขาหันซ้ายหันขวาเพื่อที่จะมองรอบๆ ก็ไม่มีใครนี่ เธอพูดกับตัวเอง เธอไม่ใช่คนที่ขี้ขลาดหรือเกรงกลัวกับสิ่งที่ไม่มีตัวตน พอแม้แต่มนุษย์ตัวเป็นๆที่มุ่งร้าย เธอก็ไม่เคยหวั่นเกรง ก็เธอเติบโตมาท่ามกลางความดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด และต้องพิสูจน์ตัวเองให้กับคนรอบตัวเห็น สารพัดวิธี แถมโตขึ้น เธอก็ยังคอยฝึกปรือฝีมือการต่อสู้มาอย่างหนัก ดังนั้นจะผีสางนางไม้ หรือศัตรูหน้าไหนเธอก็ไม่เคยกลัวเกรง แต่ทำไมเธอถึงรู้สึกหวาดกลัว รู้สึกหวั่นในใจลึกๆ กับเสียงที่คุ้นเคยนี้ เธอคุ้นคิดอยู่สักพัก อยู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ปลายสายส่งตรงมาจากบ้านเกิดเมืองนอน ฮัลโหล ยายเลขา หายไปนานเลยนะ มัวแต่ทำงานละสิ เธอมัวแต่ยุ่งจนลืมเพื่อนไปแล้ว เนี่ย บอสให้ฉันโทรมาถามเธอว่า เมื่อไหร่จะกลับมาทำงานสักที ฮะ มาริสาเธอว่ายังไงนะ ใครให้โทรมานะ วิมลเลขาขยี้ตา สลัดความงัวเงียออก เอ้า ก็บอสฉันไง บอสที่ฉันไปทาบทามให้เธอน่ะจำไม่ได้หรอ ก็เธอบอกฉันเองนี่ ว่าภายในสองเดือนนี้จะกลับไทย ให้ฉันช่วยหาตำแหน่งลงให้หน่อย คุณสมบัติของเธอน่ะ ถูกตาต้องใจบอสฉันพอดีนะ เขาเลยบ่นเช้าบ่นเย็นว่าอยากเจอเธอ และอยากให้เธอมาทำงานกับเขา นี่ถือว่าบริษัทยักษ์ใหญ่จองตัวแล้วนะ เข้าใจไหมเพื่อนรัก มาริสาเพื่อนสนิทของวิมลเลขาพูด อ๋อ ฉันจำได้ละ แต่ฉันขอกลับตามเวลาที่บอกไว้แล้วกันนะ คือจะขอเคลียร์งานที่นี่ให้เรียบร้อยก่อน อีกสองเดือน ฉันจะกลับไปทันที ฝากขอบคุณบอสของเธอด้วยนะ ที่กรุณาฉัน วิมลเลขาพูด เลขา เธอต้องสัญญานะ ว่าจะมาทำงานที่นี่ บอสไม่รับใครเลยนะ เขารอแต่เธอ มาริสากำชับ ทั้งๆที่ไม่เคยเจอฉันเลยเนี่ยนะ วิมลเลขาพูด อืม ก็ใช่นะสิ แค่คุณสมบัติผลงานของเธอ และที่สำคัญ แค่เธอเป็นเพื่อนฉัน แค่นี้เขาก็ตกลงรับทันทีแล้วล่ะ มาริสา confirm เพื่อนรัก จ้า คุณหนูตระกูลสูงส่งอย่างเธอ เขาก็คงเกรงใจนั่นแหละ มาริสา เลขาฉันก็พูดไปงั้นแหละ แต่ถ้าไม่มีคุณสมบัติที่ดีและเหมาะสม เธอก็รู้ ฉันก็ไม่เอาตัวเองการันตีหรอกนะ ที่เขารับน่ะ เพราะความสามารถเธอล้วนๆเลยนะเลขา ขอบใจมากนะ ที่ทำให้ฉันอุ่นใจ ว่าฉันกลับไทยไปแล้วฉันจะมีงานทำ และมีบริษัทดังๆรับเข้าทำงาน วิมลเลขาพูดด้วยความซึ้งใจ เลขา เธอเป็นคนเก่ง ขยัน ทรหดอดทน ทำทุกอย่างจนทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จขนาดนั้น ใครบ้างที่จะไม่รับ ขออย่างเดียว อย่าหนีบอสฉันไปทำงานกับบริษัทอื่นล่ะ มาริสาพูดเย้าแหย่เพื่อนรักที่เรียนมาด้วยกันที่ต่างประเทศ มาริสาเมื่อเรียนจบก็กลับบ้านทันทีตามคำสั่งของพ่อ แต่วิมลเลขาขอทำงานอยู่ที่นั่นเพื่อเก็บเงินก่อน เธอจะทำงานต่อที่นั่นเลยก็ได้ เพราะบริษัทยักษ์ใหญ่อ้าแขนรับเธอเข้าทำงานตั้งแต่เรียนจบ แต่สิ่งที่เธอรู้สึกว่าอยู่ที่นั่นถาวรไม่ได้ก็คือ มันมีบางอย่างในใจ ที่ทำให้เธอต้องเลือกที่จะเดินกลับมาที่ไทย อาจจะด้วยความคิดถึง อาจจะกลับมาเพื่อประกาศความสำเร็จของตัวเอง เพื่อให้ทุกคนยอมรับ หรืออาจจะกลับมาเพื่อเหตุผลใดเหตุผลหนึ่ง ซึ่งตัวเธอเองก็ไม่อาจจะรับรู้ถึงสาเหตุนั้นจริงๆได้ เอาล่ะ ฉันต้องรีบไปทำงานละ แค่นี้ก่อนนะเลขา แล้วฉันจะโทรไปหาเธอใหม่นะ มาริสารีบวางสาย เมื่อมองดูนาฬิกาที่ตอนนี้เกือบจะเก้าโมงเช้าแล้ว หลังจากที่วางสายไป วิมลเลขาก็ปล่อยวางทุกสิ่งลง แล้วหยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมาทำงาน ในตอนนี้สถานที่ที่เธออยู่เป็นเวลาสามทุ่ม เพราะเวลาที่นิวยอร์กจะห่างจากกรุงเทพประมาณสิบสองชั่วโมง ฉันเผลอหลับไปในตอนเย็นเหรอเนี่ย มีหน้าตื่นขึ้นมาถึงรู้สึกปวดหัวนิดๆ คงจะเพราะวันนี้ทำงานเหนื่อยมากเกินไป วิมลเลขาพึมพำกับตัวเอง แต่ละวัน วิมลเลขาจะรับงานหลายอย่าง เพื่อที่จะให้ได้เงินมากที่สุด จนเกิดเป็นความเคยชิน เธอทำอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยเรียน แม้ตอนนี้เธอจะทำงานให้กับบริษัทใหญ่ในนิวยอร์ก แต่เมื่อเลิกงานกลับถึงบ้าน เธอก็ต้องทำงานอื่นต่อ วิมลเลขาเหลือบมองที่โทรศัพท์อีกครั้ง อ้าว ที่บ้านโทรมาเหรอเนี่ย เมื่อเลขาเห็นดังนั้น จึงต่อสายกลับไปทันที และนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้วันรุ่งขึ้น เธอต้องรีบลาออกจากงาน เก็บของ และเดินทางกลับไทยโดยถาวร เมื่อวิมลเลขากลับมาถึงประเทศไทย เธอก็รีบไปที่โรงพยาบาลทันที แม่เป็นไงบ้างคะพ่อ วิมลเลขาเข้าไปถามไถ่ผู้เป็นพ่อที่นั่งข้างเตียงคนไข้ ก็ดีขึ้นบ้างแล้วล่ะ แล้วนี่ลูกเพิ่งกลับมาถึงทำไมไม่พักผ่อนก่อนล่ะ ไม่ต้องรีบมาเยี่ยมแม่ก็ได้ เดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้ว พ่อพูด เลขาเป็นห่วงแม่นะคะ เลขาพูด การกลับมาครั้งนี้ทำให้พ่อมองเลขาอย่างซึ้งใจ ครอบครัวของเขาไม่ถนัดในการแสดงออกความรักทางกาย แต่สายตานั้นสื่อถึงความรัก ความคิดถึง และความซาบซึ้งใจได้อย่างดี เลขาอยากจะเข้าไปโอบกอดพ่อแต่ก็ไม่กล้า ได้แต่ก้มลงแล้วกราบที่เท้า ผู้เป็นพ่อลูบหัวลูกสาวด้วยความรัก น้ำตาคลอเล็กน้อย ในขณะนั้นเอง มือของแม่ก็เริ่มขยับ สองพ่อลูกมองไปที่หญิงวัยใกล้ชรา แม่ แม่เป็นยังไงบ้าง สามีคู่บุญคู่กรรมถามภรรยา แม่ค่อยๆลืมตา มีรอยยิ้มเล็กๆให้กับลูกสาว วิมลเลขาเข้าไปจับมือผู้เป็นแม่ แม่มองเธอคล้ายมีคำถาม ผู้เป็นพ่อรู้ทันจึงพูดขึ้น ลูกมันกลับมาแล้วนะแม่ น้ำตาของผู้เป็นแม่ไหลหลั่ง เมื่อมองหน้าลูกสาว สายตานั้นมีความดีใจ เสียใจ ขอโทษ และมีอีกหลายความรู้สึกที่สื่อออกมา วิมลเลขามองผู้เป็นแม่ จากนั้นก็หันหลังกลับ เพื่อบังคับไม่ให้น้ำตานั้นหลั่งไหลออกมา เมื่อควบคุมมันได้ เธอปาดน้ำตาแล้วหันไปหาแม่อีกครั้ง แม่เป็นยังไงบ้าง เลขาจะกลับมาอยู่ที่นี่แล้วนะ จะได้อยู่ใกล้ๆพ่อกับแม่ ทั้งสามคนมองตากันอย่างซาบซึ้ง เหตุการณ์หลายอย่างย้อนเข้ามาในสมองของวิมลเลขาอีกครั้ง เธอยังไม่เคยลืม ตั้งแต่เล็ก แม่มักจะดุด่าและทุบตีเธอเสมอ ไม่ว่าจะผิดหรือถูกก็ตาม คงจะมีก็แค่พ่อที่พอจะเข้ามาปกป้องบ้างในบางครั้ง อาจจะด้วยบุคลิกของเธอที่แข็งกระด้าง มีความคิดเป็นของตัวเอง หน้าตามอมแมมค่อนไปทางผู้ชาย ซึ่งผิดกับแฝดผู้น้อง ที่หน้าตาสละสลวย เชื่อฟัง ไม่เถียง มีความเป็นกุลสตรีสูง แม่จึงค่อนข้างจะพะเน้าพะนอแต่ปลายฟ้าวิจักร และนั่นก็นำมาซึ่งความบาดหมางในใจของคู่แฝด ความอยุติธรรมนั้นส่งผลให้วิมลเลขาเกิดความทะเยอทะยาน เพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จ และเธอพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้คนในครอบครัวยอมรับ วิมลเลขาพยายามที่จะตั้งใจเรียน และหางานทำในระหว่างเรียน แต่แม่ผู้หัวโบราณคร่ำครึกลับมองว่าผู้หญิงต้องทำงานบ้านงานเรือน เพื่อเติบโตไปเป็นภรรยาที่ดีในอนาคตเท่านั้น อีกทั้งยังไม่เห็นด้วยที่วิมลเลขาไปรับจ้างทำงานที่อื่น ทั้งๆที่ที่บ้านตัวเองก็เปิดร้านขายของอยู่แล้ว ความไม่ได้ดั่งใจของวิมลเลขา ก็นำมาซึ่งบทลงโทษต่างๆนานา ที่เธอได้รับในทุกๆวัน แม่ชอบทุบตี ด่าทอ และใช้ถ้อยคำที่บั่นทอนเธอทุกขณะ ตั้งแต่วัยเด็ก จนถึงเรียนจบชั้นมัธยมปลาย จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่าทีของแม่ก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อได้ดูดวงกับแม่หมอคนหนึ่ง แม่หมอผู้นั้นทำนายทายทักว่า ลูกสาวปลายฟ้าคนสวยที่แม่ทนุถนอมราวกับไข่ในหิน จะไม่ได้พึ่งพิงในอนาคต เพราะจะถูกผู้ชายหลอก จนตกไปเป็นเมียน้อย ไหน เอ็งว่ายังไง วันนี้พาลูกสาวมาดูดวงหรือ หน้าตาสะสวยดี มีแต่เสน่ห์ แต่ไม่มีราศีเอาซะเลย เอ็งมีลูกสาวสองคนนี่ มันหลบอยู่ตรงประตูนั้นอีกคนใช่ไหม แม่หมอหลับตาพูดแล้วชี้ไปที่ประตูที่วิมลเลขานั่งหลบอยู่ตรงนั้น ไม่เข้ามาเล่าอีหนู หมอดูยังคงหลับตาพูด วิมลเลขามีท่าทีไม่เชื่อถือ แถมยังอมยิ้มหัวเราะคิกคักอีกด้วย นี่นางเลขาไม่มีมารยาทเอาซะเลย แม่หมอเรียกก็เข้ามาสิ ใช่ว่าฉันกับพ่อแกจะไม่เคยสั่งสอนเรื่องมารยาทนะ มานี่ ต้องขอโทษแม่หมอด้วยนะคะ ผู้เป็นแม่หันมาด่าลูกสาวคนเล็ก และทำเสียงนอบน้อมเมื่อพูดกับแม่หมอ ไม่เป็นไร นางนี่มันหัวรั้น ชอบเอาชนะ มันไม่เกรงกลัวใคร นี่แหละที่เองจะได้พึ่งพา รู้ไหม ดวงมันเนี่ยจะโด่งดังถึงขั้นเป็นเศรษฐีเลยนะ แม่หมอพูด นางเลขาเนี่ยนะคะ แม่ถามอย่างไม่อยากเชื่อ อืม ก็ใช่นะสิ ในใจลึกๆเองก็เชื่ออย่างนั้นไม่ใช่เหรอ แต่แค่ไม่ยอมพูด กลัวว่ามันจะได้ใจไม่ใช่หรือ หมอดูรู้ไปถึงเบื้องลึกความคิดของผู้เป็นแม่ แม่ได้แต่นั่งนิ่ง ส่วนอีนางนี่น่ะ มันเรียบร้อยไม่ทันคน ถึงหน้าตามันจะสะสวย แต่ก็ไม่ได้พึ่งพาหรอก มันจะเสียผู้เสียคนเพราะผู้ชาย ระวังไว้ให้ดี ดีไม่ดีมันจะได้เป็นน้อยของคนอื่น หมอดูหันมาชี้หน้าของปลายฟ้าวิจักร ปลายฟ้าวิจักรสะดุ้งโหยง เสียงรอบข้างก็วิจารณ์เซ็งแซ่ แม่เริ่มเงียบและคุ้นคิด ฉันก็ดูแลมันอย่างดีนะแม่หมอ แม่แก้ต่างให้ ถ้าเองไม่เชื่อก็คอยดูต่อไป ป้า แม่หมอคนนี้แม่นมากนะป้า เชื่อไว้ก็ดีนะ ชาวบ้านสี่ชาวบ้านห้าเริ่มสะกิดบอกผู้เป็นแม่ เออ ถ้าจะจริงนะ นางเลขามันหัวดีขยัน แถมตอนฉันเงินขาดมือ มันยังเอาเงินมาให้ฉันตั้งหลายหมื่น คิดดูสิ อายุมันแค่สิบหกสิบเจ็ดเองนะ แม่หันไปคุยกับชาวบ้านอย่างภาคภูมิใจ เรื่องงมงายพวกนี้ไม่ได้ทำให้วิมลเลขาเชื่อถือ เธอยังคงนั่งขำขึ้นมาด้วยซ้ำ ส่วนปลายฟ้าวิจักรเมื่อได้ยินดังนั้นก็เริ่มน่าเสีย คำทำนายที่เป็นลบทำให้เธออับอาย เมื่อหันมาขอความเห็นใจจากผู้เป็นแม่ ก็ได้เห็นแต่สายตาอันดุดันของแม่ที่จ้องมา ทำให้เธออับอายมากกว่าเดิม จนต้องลุกหนีไป แม้แม่จะหันมายิ้มกับวิมลเลขา แต่ก็ไม่ทำให้เธอกระหยิ่มยิ้มย่องใจ กลับกัน เธอกลับเริ่มห่วงปลายฟ้าด้วยซ้ำ วิมลเลขามองตามน้องสาว แต่ก็ไม่ได้ตามออกไป ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม นับจากวันนั้นมา แม่ก็หันมาพะเนาพะนอวิมลเลขามากขึ้น และหันไปด่าทอทุบตีปลายฟ้าวิจักแทน แม้ว่าเธอจะไม่ได้ทำอะไรผิดก็ตาม เพราะตอนนี้ในหัวของผู้เป็นแม่เริ่มคอยตามและคิดตามที่แม่หมอพูด เมื่อเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ วิมลเลขาได้รับทุนให้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ส่วนปลายฟ้าวิจักนั้น การเรียนก็พอถูๆไถๆ แถมเมื่อเจริญวัย ก็มีผู้ชายมากหน้าหลายตาเข้ามาสนใจ และนั่นทำให้แม่ด่าทอและทุบตีปลายฟ้ามากขึ้น จนสร้างความอับอายหลายต่อหลายครั้ง ปลายฟ้ามีความกดดัน และถูกเปรียบเทียบกับวิมลเลขา ตอนนี้วิมลเลขาได้รับความสนใจจากผู้เป็นแม่ แต่กลับกัน ปลายฟ้ากลายเป็นผู้ถูกกระทำ เธอเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจ นั่นทำให้ปลายฟ้ามีความแค้นลึกๆอยู่ข้างในต่อวิมลเลขา วิมลเลขาเองก็ไม่ได้ใส่ใจ และไม่ได้แคร์แฝดผู้พี่อยู่แล้ว ทำให้ทั้งคู่ห่างกันโดยปริยาย วิมลเลขาได้เดินทางไปเรียนที่ต่างประเทศ และได้ข่าวว่า ปลายฟ้าเรียนจบแล้วเข้าทำงานที่บริษัทเล็กๆแห่งหนึ่ง วิมลเลขาคิดย้อนถึงอดีต แต่แล้วเมื่อได้ยินเสียงแม่กระแอมไอ เธอก็สลัดอดีตแล้วกลับมาสนใจแม่อีกครั้ง แม่เป็นไงบ้าง แม่อย่าลืมกินยาตามที่หมอสั่งนะ วันนี้เลขาขอเอาของไปเก็บที่บ้านสวนของเราก่อน แล้วพรุ่งนี้จะกลับมานอนเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลนะ วิมลเลขาพูด จากนั้นเธอก็เดินไปหยิบกระเป๋าและของต่างๆ และหันมาถามผู้เป็นพ่ออีกครั้ง พ่อ ตอนนี้ปลายฟ้าอยู่ที่ไหนจ๊ะ พ่อมองเธอแล้วก็พูด อยู่ที่บ้านน่ะ วิมลเลขาพยักหน้า แล้วเดินถือของออกจากห้องไป เธอคงจะต้องไปหาน้องสาวสักครั้ง หลังจากที่ไม่ได้เจอกันหลายสิบปี วิมลเลขานั่งรถไปถึงบ้านสวน ที่เธอมุมานะเก็บเงินส่งมาให้พ่อกับแม่ซื้อที่ เพื่อสร้างบ้านและทำสวน มันสวยงามมาก ภายในบริเวณบ้านมีทั้งสวนดอกไม้ สวนผัก และดูเป็นสัดเป็นส่วน เธอดีใจที่ทำให้ครอบครัวมีกินมีใช้ รวมถึงมีส่วนในการดูแลน้องสาวทางอ้อมด้วย เธออยากให้สาวสวยเรียบร้อยอย่างปลายฟ้า ได้ทำสวนดอกไม้ เธอไม่อยากให้น้องสาวต้องไปผจญโลกภายนอกที่มันโหดร้าย เพราะน้องสาวของเธอ บริสุทธิ์เกินกว่าที่จะรับมือกับอันตรายรอบตัวได้ แต่นั่นมันคือสิ่งที่เธอคิดผิด เพราะคำทำนายในอดีตนั้น มันเริ่มทำงานแล้ว ปลายฟ้าไม่อยากให้ใครมองเธอว่าอ่อนแอ เธอไม่เชื่อว่าฟ้าจะกำหนดโชคชะตาให้เธอแบบนั้น เธอจึงไปทำงานที่บริษัทในเมืองหลวง จากนั้นเธอก็เจอมรสุมมากมาย ชะตาชีวิตของปลายฟ้า ช่างน่าสงสาร ด้านวิมลเลขา ยกของลงจากรถแล้วนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ของปลายฟ้า แม้เธอไม่ได้เห็นการเติบโตของปลายฟ้าด้วยตัวเอง แต่สิ่งที่ได้ยินจากสิ่งที่แม่โทรมาเล่าให้เธอฟัง ด้วยน้ำเสียงที่มีอคติ เธอก็พอนึกภาพออก ตอนนี้ วิมลเลขาหยิบกระเป๋าออกจากหลังรถด้วยใจเต้นระส่ำ น้ำตาเอ่อเล็กๆตรงรอบดวงตา เธอปาดน้ำตาให้แห้ง และถือกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วลากเข้าบ้าน วิมลเลขาลากกระเป๋าพลางมองรอบๆทางเดิน ดอกไม้ที่สวยงามชูช่อไสว ภายใต้ความงามนั้น มันกลับดูเงียบเหงาเหลือเกิน เธอดีใจที่ได้กลับบ้านครั้งแรก หลังจากที่บ้านหลังนี้ถูกสร้างเสร็จเมื่อราวสิบปีที่แล้ว แต่อีกใจก็กลัวเหลือเกิน เธอคิดและเดินไปเรื่อยๆจนสุดทาง ด้านหน้านั้นเป็นประตูบ้าน เธอวางกระเป๋าลงหน้าประตู ไขกุญแจเข้าไป เมื่อประตูเปิดออก เธอก็ประจันหน้ากับน้องสาว เลขายืนอยู่น้ำตาไหลเอ่อด้วยความคิดถึง ปรางเดินเข้าไปพูดกับน้องสาว ฉันกลับมาแล้วนะ วิมลเลขาพูด แต่ทุกสิ่งเงียบงัน ไร้การตอบกลับ ท่าทีเฉยชานั้น วิมลเลขาเห็นจนชินจากใบหน้าที่สวยงาม วิมลเลขาได้แต่ถอนหายใจ น้ำตาเริ่มเอ่อไหลท่วมอีกครั้ง เธอเสียใจ ทั้งยังคิดน้อยใจว่า แม้จะทำดีขนาดไหน คนอย่างเธอคงไม่ได้เข้าไปอยู่ในใจของใครได้เลยจริงๆ โดยเฉพาะกับน้องสาว ที่ชื่อว่าปลายฟ้า วิมลเลขาคร่ำครวญ ท่ามกลางความเฉยชาผ่านใบหน้าของปลายฟ้า เธอตัดสินใจเดินเข้าไปในห้องนอนของตัวเอง พร้อมกับน้ำตาจำนวนมากที่ไหลหลั่งออกมา เธอยั้งมันไม่อยู่ ในใจเธอยังมีอะไรติดค้าง แล้วอยากพูดกับปลายฟ้าอยู่มากมาย แต่ปลายฟ้าคงไม่อยากจะรับฟัง วิมลเลขาได้แต่โทษตัวเอง ที่เป็นต้นเหตุทำให้สาวสวยจิตใจดีอย่างปลายฟ้า ต้องกลายเป็นคนเฉยชา เก็บกด เธอโทษตัวเองว่าเธอนั่นแหละ ที่เป็นตัวการสำคัญ ที่ผลักดันให้ปลายฟ้าไปเจอกับสังคมที่โหดร้าย และผู้ชายสารเลวคนนั้น ติดตามรับฟัง ตอนที่สองของเรื่องแรงรักปรารถนาได้ ที่ช่องนิยายคลายเหงาบาย Kawisara นะคะ ขอบคุณค่ะ